หลังจากฟังข่าวสารจาก
ก็ถือว่าท่านผู้ว่าพบปะประชาชนกันแล้วนะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาเสร็จแล้วนะคะ
ได้กระจายข่าว
ก็มาเข้าช่วงที่ 2นะคะทุกคน
บางทีความไม่เข้าใจหรือความเข้าใจในทางที่ผิด
ก็มารับฟังธรรมะจากท่านพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์
อาจจะเกิดความวิตกกังวล เมื่อเจ้าเมืองได้ขยายผลและก็ชี้
รักษาการ
นำทางให้เราได้สบายใจ
เจ้า คณะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่เป็นส่วนที่ ดี เราเองก็
ก็ให้ธรรมะ
ขยายผลต่อคนรอบข้าง ก็สามารถทำให้ข่าวสารทั้งหลายทั้งปวงก็
ใน วัน นี้วันที่
เข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง
21 มิถุนายน 2568 นะคะ
ในส่วนของ โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ของภาค
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ กันได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
11 อันมีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ปีนี้สุรินทร์เป็นเจ้าภาพ ด้วยที่ เป็นรักษาการเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดทั้ง3จังหวัดก็มีแต่พระมหาเถระ พอประชุมก็ชี้มาที่สุรินทร์สุรินทร์ ก็เป็นผู้น้อยครับอย่างเดียวประมาณนี้ ก็เลยเอาพอดีท่านแต่ละจังหวัดท่านส่งมาประมาณ15รูป แต่ว่าของสุรินทร์ปีนี้ก็เลยได้มีนโยบายว่าวัดทุกวัดจะต้องผ่านการอบรมด้านวิปัสสนา ปีนี้การแต่งตั้งใหม่ทั้งเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดประมาณร่วมกับ 60-70 รูป ก็รับการอบรมไปพร้อมกันเลย อาตมาก็หวังว่าอีกสัก3 ปีวัดทุกวัดจะต้องมี ครูบาอาจารย์ที่สอนวิปัสสนาได้ครบทุกวัดก็เลยถือโอกาส เชิญชวนผู้ว่าท่านทราบแล้วแหละท่านรองก็ทราบแล้ว วันนี้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอเป็นเจ้าของบ้าน ไปกล่าวต้อนรับ ทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ นอกจากกล่าวต้อนรับแล้วไปรับด้วย คำว่าไปรับด้วยก็คือได้แจกแจงให้ตำบลแต่ละตำบลในเขตอำเภอเมือง ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลทุกวัน ก็อยากให้ท่านนายอำเภอได้กำชับก็คือกำนันในเขตโซนแต่ละตำบลที่ทางออกตารางมาแล้ว ก็จะได้ดูแลพระสงฆ์ กิจกรรมในช่วงของ ประมาณตี 4ท่านก็ ตื่น แล้วก็ทำกิจวัตร สวด ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ประมาณสัก 6:30 ฉันข้าวต้มเช้า 7 โมงก็ออกบิณฑบาต แล้วก็เวลาประมาณสัก 10 โมงประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตดังนั้นในช่วงนี้ก็ ญาติโยมที่ไปร่วมงานก็ถือว่าตักบาตรช่วงประมาณสัก 10:30 ก็ฝากประชาสัมพันธ์ มีจำนวนรวมแล้วประมาณ150 รูป แต่ดูถ้าจะขยายผลอยู่ ท่าน ก็มีแนวนโยบายว่าทุกวัดจะต้องผ่านการอบรมวิปัสสนาจารย์ท่านก็อยากมา มีส่วนร่วมในคณะวิปัสสนาจารย์ของ อาจารย์ดร.พระมหาชิต ท่านมาเมตตามาเป็นเสาหลักในด้านการอบรม นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดังนั้นญาติโยมที่จะ ไปร่วมก็ขอเชิญพรประมาณสัก10 โมงนะ กับข้าวไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ใส่ภาชนะไป แล้วแต่สะดวกกันเนาะ หลักของที่ศูนย์มีอยู่ข้อคิดอันหนึ่งก็คือ ทำบุญแล้วอิ่มบุญและอิ่มท้องด้วยประมาณนี้ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องถามเจ้าของที่ถือไปกับข้าวอร่อยก็อร่อยประมาณนี้ แต่มาถือว่าเราร่วมบุญด้วยกันพอพระสงฆ์ท่านรับอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ย ญาติโยมก็ทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวในช่วงทานข้าวเราจะเคยเห็นกิจกรรมบางอย่างก็หยิบก่อนทานที่ศูนย์มีกติกาว่าทานให้อิ่มก่อนค่อยหยิบ แล้วพอทานอิ่มแล้วอย่าให้เหลือนะ ไม่ให้เหลือคือกับข้าวนะถ้วยจานเก็บไว้พระใช้บ้างไม่เป็นไร ก็ลักษณะเนี้ยทุกคนต่างอิ่มเสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันถือว่าไปร่วมทานอาหารกลางวันด้วยกันก็แล้วกัน อันนี้ต้องฝากท่านอำเภอเมืองด้วย ดูตำบลแต่ละตำบลก็ร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้เขตตำบลในเมืองเขต1เขต2แล้วก็อำเภอบัวเชษ ถวายภัตตาหารเพล วันนี้อาจ จะไม่เยอะ ประมาณสักน่าจะ 70-80 รูปได้เพราะช่วงบ่ายมีพิธีเปิดประมาณ 16 นาฬิกา หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 11 ท่านมีเมตตามาเป็นประธานเปิด ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยม ที่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ไป ถ้ามีเวลาก็ไปเราก็จะได้เห็นคนไปประมาณนี้ ก็เป็นการ ส่งเสริม สนับสนุนงานพระศาสนาแล้วเราก็จะได้พระที่มีคุณภาพ ได้เป็นเนื้อนาบุญของญาติของโยม นะเป็นหลัก เพราะว่าในปัจจุบันสังคมเราก็จะเห็นอยู่สองส่วนที่เรามองเห็นภาพกันชัดๆสังคมหนึ่งก็คือสังคมผู้สูงอายุ สังคมผู้สูงอายุเนี่ยถ้าจะให้มาเรียนหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยเน้นไปที่ด้านวิปัสสนาดังนั้นทำยังไง คณะสงฆ์สามารถที่จะ ให้การอบรมด้านวิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่ผู้สูงวัย เพราะว่า กายก็เริ่มเข้าสู่วัยชรามันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ทำยังไงใจที่มันจะได้เข้มแข็งโดยเฉพาะในสังคมใหม่ที่มัน เกิดความวิตกทางข่าวสารการเสพสื่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็ทำยังไงถึงจะสามารถเลือกสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์สำหรับใจได้สำคัญก็คือสำรวมระวัง ภาษาพระท่านบอกว่าสังวรประธานก็คือสำรวมระวังอันไหนที่เป็น บางอย่างมันเป็นประสบการณ์ของชีวิตไม่ต้องนำเข้าในใจก็ได้แค่รู้แล้วก็จัดวางเป็น แต่หลายครั้งเราเสพสื่อมากและเป็นสื่อที่เป็นมลพิษทางใจ ทำให้ใจเราต้องทุรนทุรายกับมันแต่เรียนรู้ไว้ แล้วก็จัดวางใจจัดวางกายเป็น เหมือนข่าวสารบ้านเมืองที่ท่านผู้ว่าได้นำเสนอเนี่ย ส่วนเราก็เตรียมความพร้อมนะเรารู้แล้วเราจัดวางตัวเราเป็นความทุกข์ทางใจก็น้อยลง แต่ถ้าเราไม่รู้ความวิตกกังวลอย่างนั้นอย่างเนี้ยเกิดความวุ่นวายเกิดการแย่งชิง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะก็จะเกิดปัญหาตามมาดังนั้นส่วนสำคัญส่วนนี้ก็คือ ผู้สูงอายุนี่ต้องปรับตัวค่อนข้างจะเยอะดังนั้นงานวิปัสสนาถือว่าเป็นงานสำคัญเพื่อปรับจูนใจให้อยู่ ในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ อันตัวที่สองเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของใจใจเป็นธรรมชาติรับอารมณ์ เมื่อเรารับมาแล้วถามว่ามันเกิดคุณหรือเกิดโทษแก่ใจ เราทานอาหารแต่ละอย่างทานไปแล้วมันเกิดคุณเกิดโทษแก่ร่างกายเช่นเดียวกัน ดังนั้นอารมณ์ความรู้สึกอันใดที่มันเป็นมลพิษทางใจ ถ้าเราสามารถที่จะรู้เท่าทันการรู้เท่าทันก็ต่อเมื่อมีสติสมบูรณ์ สติสมบูรณ์ก็อยู่ในสติปัฏฐานสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรของวิปัสสนาจารย์ ที่จะให้การอบรม15วัน ถ้าเรารู้เท่าทันเหมือนเรารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของเรานะ เราก็สามารถที่จะละมันได้ แต่ปัญหาคือเราผสมโรงกับมันเหมือนเราเสพข่าวเนี่ย ข่าวบางข่าว มาแล้วเราก็ผสมโรง ด้วยจริตด้วยอุปนิสัยใจคอเราที่คล้ายๆกันนะเราก็ผสมโรงด่ากันไปก่อนอย่างเงี้ย หรือแชร์ไปก่อนปรากฏว่าไอ้ตัวเราแชร์นี่แหละเราก็ติดคุกโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการละวางสิ่งที่เป็นมลพิษทางใจที่ทำให้ใจเราทุกข์กับมัน การกักเก็บความคิดที่อะไรที่เป็นต้นทุนแห่งทุกข์ทั้งปวงในใจเราก็สามารถสลัดวางได้การสลัดวางได้ก็ต่อเมื่อมีสติสมบูรณ์รู้เท่าทัน ในสิ่งที่มันเกิดอันนี้เป็นส่วนสำคัญ ส่วนประการที่3ก็คือเมื่อเราเลือกทางเดินที่มันส่งเสริมจิตใจเรา ก็เพียรที่จะสร้างทางเลือกใหม่นะ มันมีหลายทางเลือกก็บอกว่างานทุกอย่าง สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เราก็มีวิธีการของมันดังนั้นวิธีการใหม่ที่เราไม่ต้องกักเก็บความรู้สึกที่มันไม่ดีไม่งามกับใจเรา ก็หาวิธีการใหม่ ในสายพระท่านบอกว่าก็คือภาวนาประทานเพียรที่จะดูแลสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเรา ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ ส่วนสุดท้ายคือรักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทางที่ถูกต้องดีงาม สร้างความคุ้นชิน แล้วก็เสพอยู่กับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็น เหมือนเราเดินวางรากฐานให้แก่ลูกแก่หลานเราได้เดินบนทางที่ถูกต้องดีงาม ก็ขอให้เขาเดินอย่างนั้น จนกลายเป็นอุปนิสัยใจคอเขาก็สุดท้าย เราก็อยู่บนโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงใบนี้ได้อย่างทุกข์น้อยเนี่ยทุกข์มันก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ทุกข์จนทำให้จิตเรา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์ ดังนั้นส่วนนี้เป็นส่วนงานที่จะต้องคณะสงฆ์ก็ให้ความสำคัญก็คือด้านวิปัสสนา อันส่วนที่สองสิ่งที่กังวลที่สุดก็คือเยาวชน เยาวชนของเราเนี่ย ยิ่งสื่อสารภาษาคนสมัยใหม่ก็เรียกรูดปื๊ดรูดปื๊ดเนี่ย คือ การที่มันมีสื่อก็มาแล้วอันไหนที่ชอบใจก็ดูอันไหนไม่ชอบใจก็ปัดทิ้ง ความเคยชินของการสั่งสมอุปนิสัยของจิตลักษณะนี้เนี่ย สุดท้ายเด็กจะขาดความอดทน มีอะไรไม่พอใจก็แสดงพฤติกรรมอะไรที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น พฤติกรรมเหล่านี้ ทำยังไงก็พระสงฆ์เองก็กังวลเหมือนกัน ดังนั้นก็จะพยายามสร้างทีมงานที่เป็น หน่วยพระวิทยากร อบรมเยาวชนลูกหลานเรา ดังนั้นสองส่วนเนี่ย ส่วนวัยทำงานเป็นวัยที่มันต้องคลุกคลีกับสังคมอยู่แล้ว ที่จะต้องภาระธุระ อันนี้เป็นงานที่สามส่วนเนี่ยถ้ายังเห็นได้คือถ้าเยาวชนเราแข็งแรงเข้มแข็ง ก็ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนจนพอเหมือน ทำมาให้เคสอยู่อย่างหนึ่งว่า พระให้การอบรมเสร็จแล้วก็จบ ร้องไห้ซาบซึ้งในหลักธรรมพอไปถึงบ้านสไตล์หนึ่ง มันคนละสไตล์ไปโรงเรียนก็อีกสไตล์หนึ่งมันไม่ได้ส่งต่อก็เรียกมันไม่ส่งไม้ต่อ นั้นทำยังไงองค์กรที่ดูแลรับผิดชอบเนี่ยร่วมแรงร่วมใจจัด ทิศทางกำหนดทิศทางร่วมกันแล้วก็วางทิศทางในการทำงานร่วมกันแต่มาเชื่อมั่นว่าสังคมเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เจนแต่ละเจนอยู่ร่วมกันได้ยังไงวัยคุณปู่คุณย่า กับลูกหลานสมัยใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยจะอยู่ร่วมกันยังไง เพราะอาตมาเชื่ออย่างหนึ่งว่า สังเกตไข่ตุ๋นมาเนี่ยคุณตัวคุณตาคุณยาย มีความสุขมากใช่ไหม เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเห็นลูกหลานก็เติบโตอย่างแข็งแรง นะเราก็มีความสุขเราเห็นลูกหลานรู้จักไหว้รู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เราก็มีความสุขทำไงการสื่อสารในทิศทางอย่างเงี้ยจะอยู่ด้วยกันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันก็จะเกิดประโยชน์ก็อนุโมทนาเนาะฝาก ในโครงการอบรมเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ญาติโยมที่มีกำลัง ก็ขอเจริญพร มีอยู่แล้วทุกคนเนาะกำลังมีอยู่เนาะ ต้องถามท้องถิ่นกำลังเยอะอยู่ท้องถิ่น เพราะเป็นเจ้าของท้องที่ประมาณ <laughs> โยธาก็ไปช่วยหน่อยก็แล้วกันตอนนี้กำลังปรับปรุง ศาลาอาคารหลังใหญ่ยังไม่เสร็จแต่ว่าใช้ไปก่อนบอกว่า หลักทฤษฎีนักธุรกิจก็บอกว่า ทำไปใช้ไปแสดงว่าคุ้มทุน ถ้ารอสำเร็จอย่างเดียวไม่คุ้มนะเราก็ทำไปใช้ไปตั้งแต่โควิดแล้วแหละ ตอนโควิดก็ทำไปใช้ไปเหมือนกัน เราเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ ก็เป็นกิจกรรมคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ก็จะไปลงที่นั่นก็เราก็ทำไปใช้ไปไม่เป็นไร ถือว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ก็อนุโมทนา ท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ที่ได้มาชี้แจงทำความเข้าใจกับญาติโยมทุกท่าน อนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านตั้งจิตตั้งใจมาร่วมทำบุญ ทุกวันเสาร์อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ก็ขอต้นทุนแห่งกุศลเจตนาต้นทุนแห่งบุญกุศลที่สั่งสมในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย จงเป็นเสบียงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่านและครอบครัว จงเป็นผู้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจมีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีประโยชน์เติมเต็มให้โลกใบนี้อยู่อย่างสันติสุขและก็ขอให้เจริญด้วย พรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละทุกท่านเทอญ รับพร